รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดย ภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บ ยิ้มปั๊บ สวัสดีครับน้อง ๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
ว้าว
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วล่ะครับ พี่คิวคิวก็เลยชวนคุณแม่และคุณลูกสุด cute มาร่วมสนุกไปกับพวกเราครับ จะน่ารักขนาดไหนและเป็นใครกันบ้าง ไปพบกับพวกเขาเลยจ้า
สวัสดีค่ะเธอชื่อว่าอะไร เอย่าค่ะเธอชื่อว่าอะไร มาแต่ค่ะเธอชื่อว่าอะไร
ใส่น้ำครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิชาเกิดเกียรติสุดาน้องมาแต่ค่ะ อนุบาลเด่นล่าค่ะ5 ขวบค่ะ
น้องมาแต่คะวันนี้มากับใครคะ
พ่อแม่ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องใส่น้ำครับ อายุ5 ขวบ มาจากโรงเรียนอินเตอร์กิฟเสรีไทย อยู่ห้อง K3B
สายน้ำมากับใครครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอยานะคะ อยู่โรงเรียน IBS ค่ะ อนุบาล3นะคะ5 ขวบครึ่งค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
แม่ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์พงษ์เสวตาชื่อเล่นชื่อน้องโฮปครับ อายุ6 ขวบครับอาสัมชัญสมุทรปราการครับ
วันนี้มากับใครครับ
มากับแม่ครับ
ว้าว
ไม่มีค่ะ
อยากมีน้องไหมคะ
อยากค่ะ น้องสาวค่ะ
ไม่มีพี่น้องอย่างนี้เวลาเล่นของเล่นที่บ้านเล่นกับใครคะ
เล่นคนเดียวค่ะ
ไม่มีครับ
อยากมีไหมครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่มีค่ะ
แล้วอยากมีน้องไหมคะ
อยากได้น้องสาว
จะได้เล่นกับน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่แฮปปี้ก็เคยมาที่รายการด้วยครับ สนุกมากครับ
แล้วพี่แฮปปี้ได้ของเล่นอะไรไปครับครั้งที่แล้ว
รถบังคับในน้ำครับ
แล้ววันนี้น้องโฮปอยากได้ของเล่นอะไรครับ
อยากได้รถบังคับแบบพี่ครับ เอาบนบก
อยากได้ตัวต่อแม่เหล็กครับ
ของเล่นเลโก้
แล้วน้องเอย่าชอบเล่นอะไรคะ
ชอบเล่นของเล่นในบ้านจิ๊กซอว์
แล้วเวลาต่อจิ๊กซอว์คุณแม่ช่วยต่อด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ เลี้ยงค่ะ หมาค่ะ ชื่อมอนเตอร์ค่ะ
นกแล้วก็ปลาและก็เต่าด้วย กระต่ายก็มีนะครับ
ไม่ค่ะ
อยากเลี้ยงไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเลี้ยงตัวอะไร
กระต่าย
ชอบกระต่ายเหรอคะ
ค่ะ
มีครับ หมาครับ เบคอนครับ รู้จักวันแม่ไหม
รู้จัก
วันแม่วันที่เท่าไหร่
12 มีนาคมค่ะ 12 มกราคม
เฉลยก็คือ 12 สิงหาคมค่ะ คิดว่าวันแม่คือวันอะไรคะ
ไหว้คุณแม่ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ
วันแม่ครับไหว้คุณแม่ครับ
คุณแม่ครับ
วันแม่ของเราคนเดียวไหมครับ
วันแม่ของทุกคนครับตรงกับวัน 12 สิงหาคมครับ เราต้องไหว้แม่ครับ
แล้วน้องโฮปเคยไหว้คุณแม่ไหมครับ
ไม่เคยครับ ผมไหว้คุณแม่ทุกวันครับ
Wow!
แล้วเวลาเราไหว้คุณแม่ในวันแม่มักจะใช้ดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิมีสีอะไรคะ
สีแดง ดอกมะลิสีขาวครับ
ดอกมะลิสีขาวครับ
ดอกมะลิสีขาวค่ะ
แล้วทำไมเราต้องไหว้คุณแม่ด้วยคะ
เพราะว่าแสดงความรักแห่งชาติค่ะ จะได้บอกรักคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่หนูใจดีมากเลยค่ะ ตามใจค่ะ
คุณแม่ชอบซื้ออะไรให้หนูบ้างคะ
ซื้อแค่เสื้อ คุณแม่ทำผมให้ค่ะวันนี้ สวยมากเลยค่ะ รักที่สุดในโลกเลยค่ะ
Wow!
คุณแม่สอนให้หนูพูดเพราะๆค่ะ เป็นเด็กดีค่ะ หนูรักคุณแม่ค่ะ รักเยอะเลยค่ะ
วันนี้จะเซอร์ไพรส์คุณแม่ หนูจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณแม่คะ
เงินค่ะ 100 ล้าน
แล้วสายน้ำเคยจุ๊บคุณแม่ไหมครับ
เคยครับ จุ๊บกันอยู่ทั้งวันเนี่ยแล้วต้องเป็นเด็กดีครับ คุณแม่จะได้ดีใจ
Wow!
คุณแม่ทำอาหารให้ผมกินแล้วก็คุณแม่ก็เปิดหนังให้ผมดูครับ อยากซื้ออาหารให้คุณแม่ครับ รักคุณแม่ครับ มากเท่านี้เลยครับ
Wow!
ใครคิดว่าชนะแน่นอนยกมือ
หนู ผมเป็นคนไทยถูกทุกข้อ แม่เก่งเพราะว่าแม่สมองดี แม่เราสมองดี
แล้วแม่ใครสวยที่สุด
หนู แม่หนูสวย แม่หนูแต่งหน้า ไม่เชื่อ เราเห็นแม่ของสีน้ำแต่งหน้าให้แม่เรา
จริงเหรอสายน้ำ
แต่งหน้าให้แม่ของเอย่าครับ
แต่ละทีมพร้อมไหมคะ พร้อม ชื่อทีมว่าอะไรคะ
แม่ลูกสุดคิ้วครับ
แม่ลูกสายคุยค่ะ ลูกแม่สุดคุยครับ แม่ลูกมอนเตอร์คิวคิวเฮ้ยมอนเตอร์เหมือนชื่อหมาหนูเลยอ่ะ
คำถามข้อที่ 1
ผมครับผมรู้แล้วครับ
ยังไม่ได้ คุณแม่ของเราชอบทานส้มตำปูปลาร้าใช่หรือไม่
ใช่
ขอตอบทีละคนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เฉลยนะ ข้อที่ 2 คุณแม่ของเราชอบสีอะไร
ชอบสีม่วง
ชอบสีชมพู
ชอบสีม่วงครับ
ชอบสีชมพูค่ะ ชอบสีเขียวครับ ชอบสีเรนโบว์ค่ะ
คุณแม่เฉลยนะคะ คุณแม่ไม่ชอบอะไร
แม่หนูไม่ชอบหนูลีลาค่ะ ไม่ชอบรูจิ๋วครับ ไม่ชอบเด็กดื้อค่ะ
ไม่ชอบเป็นมอนเตอร์ครับ
คุณแม่เฉลยนะคะ
เฮ้ยชื่อมอนเตอร์เหมือนหมาเราเลย
ข้อสุดท้ายนะ คุณแม่เราหายตัวไป เราจะไปตามหาคุณแม่ที่ไหน
ที่ดินนี่แม่คาเฟ่เหมือนกันครับ
ที่ร้านทำเล็บค่ะผมไม่รู้ อ๋อผมรู้แล้วไปร้านโทรศัพท์ไปโทรหาแม่ มามิตื่นมาแอบหลังโซฟา
คุณแม่เฉลยได้เลยค่ะ
เอาโทรศัพท์หายโทรไม่ได้เหรอ ก็ที่ประชาสัมพันธ์
เด็กๆ คะมีความในใจจะบอกคุณแม่ไหม
หนูรักแม่ค่ะ หนูรักแม่มากหนูก็จุ๊มหมี
Wow!
รักคุณแม่มากเลยครับจะจุ๊บแล้วก็กอดทุกวันเลยครับ
รักแม่ครับ
โอ้โห น้องๆ ช่างเป็นลูกที่น่ารักกันจังเลยครับ น่ารักแบบเนี้ยเห็นทีพี่คิวก็ต้องรีบให้ของเล่นซะแล้ว แต่ก่อนอื่นตามกติกา เราไปจับลูกบอลสีกันเลยครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งน้องโฮปจับเลยครับ ได้สีฟ้าครับ ถือไว้เลยครับ
Wow!
คนที่สองครับ น้องมาแต่จับเลยครับผม น้องมาแต่ได้สีชมพูครั
Wow!
บ และคนต่อไปน้องสายน้ำครับ น้องสายน้ำได้สีเหลือง
Wow!
และน้องเอย่าได้สี ม่วงครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกัน
Wow!
ตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะ คิวคิว เย้ และวันนี้พี่คิวคิวก็มีสาระดีๆจากภูริสคิสมาฝากกันด้วยล่ะครับ ชมเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปแกะกล่องของเล่นพร้อมๆกัน ตอนนี้ไปพักสักครู่นะจ๊ะคิวคิว สาระน่ารู้โดยภูริสคิสตอนโรค RSV ในเด็ก ไวรัสตัวร้ายที่ต้องเฝ้าระวัง
ลูกไอมากหรือว่าลูกจะเป็น RSV อาการไอเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด ภูมิแพ้ หลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบ โดยเชื้อที่คุณพ่อคุณแม่กังวลกันมาก ก็น่าจะเป็น RSV ใช่ไหมคะ RSV เป็นไวรัสทางเดินหายใจชนิดหนึ่ง โดยอาการจะมีอาการไอมาก เนื่องจากเสมหะจะเยอะแล้วก็เหนียวข้น โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปี ในเด็กเล็กๆเนี่ยจะไม่สามารถไอขับเสมหะออกมาเองได้ค่ะ โดยอาการเริ่มต้นอาจจะเริ่มจากน้ำมูกหรือว่าไข้ต่ำๆก่อน หลังจากนั้นจะเริ่มไอเยอะขึ้น ไอมากจนอาเจียน หรือมีหายใจหอบเหนื่อยร่วมด้วยได้ค่ะ การรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการค่ะ ถ้าไอมากให้ดื่มน้ำเยอะๆ และช่วยไอขับเสมหะออกมา ถ้าเสมหะคั่งค้างมาก อาจจะต้องเข้ามาพ่นยา และดูดเสมหะที่โรงพยาบาล แต่หากมีออกซิเจนต่ำ ควรเข้ามารับออกซิเจน และนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลค่ะ จะเห็นได้ว่า RSV เป็นโรคที่รุนแรง ดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่พบว่าลูกๆ มีอาการเหล่านี้ควรนำเข้ามาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก